おりゃこにゃろいけ。俺のやりたかったこと全部できる。ゴムゴムの雷、ゴムゴムのギガント、ゴムゴムのバジュラングガン。
เอาละครับผมก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนั่นแหละครับผมว่ามีการหลุดคลิปเปิดตัว preview ตัวละครใหม่อย่างนิกะออกมาเฉยเลยนะฮะก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่านิกะที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่ใช่ประกาศจากทางการนะผมซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะไม่เป็นความจริงสักทีเดียวนะฮะแต่จากที่ดูจากในคลิปแล้วนะผมมันค่อนข้างที่จะเหมือนจริงมากเลยนะผมกับเกม One Piece Bounty Rush ของเรานะฮะทั้งโมเดลตัวละครทั้ง map ทั้งศัตรูนะผมมันค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลยนะผมแต่ในเมื่อมันหลุดออกมาแล้วนะผมก็จะมาวิเคราะห์กันหน่อยแล้วกันนะว่า skill ทำอะไรได้บ้างนะฮะสำหรับตัวละคร EX ตัวใหม่ล่าสุดที่คาดว่าจะเปิดตัวในวันที่ 21 นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะกันซีนต่อซีนไปพร้อมๆกันเลยฮะผมกับลูฟี่เกียร์5ฮะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแนะนำนี่เลยครับ กลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง 100,000 คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย 100%เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android
มาเริ่มจากการโจมตีปกติธรรมดาก่อนนะฮะผมก็คือเป็นการโจมตี3 step นะผมแต่น่าจะ multiple hit นะฮะนั่นหมายความว่าตัวละครตัวนี้ต้องแก้ทางพวกคิงนะผมหรือว่าอาไคนุหรือตัวละครต่างๆนานาที่แพ้การโจมตีแบบหลายๆฮิตนะฮะแต่ที่สำคัญคือแอนิเมชันมันโคตรจะไวเลยฮะส่วน skill ที่1นะผมดูเหมือนจะเป็น skill counter นะผมเมื่อศัตรูตีติดโดนเรานะฮะเราจะดึงพื้นขึ้นมาสะท้อนศัตรูกลับไปนะผมพร้อมซัดปิวนะฮะและยังเห็นออร่าสีเขียวขึ้นมาอีกด้วยนะผมนั่นหมายความว่าน่าจะมีการเด้งเลือดจากการซัดปิวแน่เลยนะผมจาก trait ตัวละครตัวนี้นะฮะ ส่วนช็อตต่อมานะผมก็คือช็อตการดึงธงนะผมจริงๆมันก็เป็นการดึงธงปกติผิวเผินนั่นแหละฮะแต่ว่าจากที่เราสังเกตดูนะผมมันเด้งเลือดกลับคืนมาด้วยนะฮะซึ่ง trait ตัวละครส่วนใหญ่นะผมที่ดึงธงเราได้เลือดอ่ะก็คือสายวิ่งนั่นเองนะฮะ ส่วนฉากถัดไปเป็น skill ที่2นะผมเป็นการโยนสายฟ้าออกไปโจมตีระยะไกลนะผมซึ่งน่าจะคล้ายๆกับของบิ๊กมัมหรือเปล่านะฮะอาจจะมอบสถานะสายฟ้าช็อตให้ศัตรูได้ด้วยนะผมซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรสำหรับ skill นี้นะผมเพราะมันเท่ดีนะฮะแต่ว่าที่สังเกตดูคือไม่เห็นการเด้งเลือดกลับคืนมานะผมแปลว่าอาจจะไม่มี knockback หรือเปล่านะฮะ ส่วน skill ที่3นะผมเป็นท่าขยายร่างยักษ์นะผมแล้วก็เหยียบย่ำลงมาที่พื้นนะผมทำ damage เป็นวงกว้างนะฮะพร้อมเด้งเลือดกลับคืนมาด้วยนะผมนั่นหมายความว่าอาจจะมีการซัดปิวใส่ศัตรูด้วยนะผมส่วน skill สุดท้ายนะผมเป็นการ warp เข้าไปบนฟ้าแล้วก็ทุบลงมาที่พื้นนะผมคล้ายๆกับ skill ของลูฟี่ทาโร่เลยนะผมแต่หมัดโคตรใหญ่นะฮะแล้วเป็นวง area โคตรกว้างด้วยนะผมไม่รู้ว่าระยะในการทำ damage มันจะเยอะขนาดไหนนะฮะสำหรับ skill นี้นะฮะแล้วก็มีการเด้งเลือดกลับขึ้นมาด้วยนะผมนั่นหมายความว่าอาจจะมีซัดปิวอีกแล้วนะผมสำหรับ skill นี้นะฮะโดยภาพรวมนะผมมันค่อนข้างที่จะปฏิเสธได้ยากพอสมควรเลยนะผมว่าลูฟี่อาจจะเป็นสายวิ่งอีกแล้วนะฮะเพราะมี trait ในการดึงธงแล้วเรื่อยๆกลับคืนมานะผมซึ่งเป็น trait เฉพาะตัวของสายวิ่งเท่านั้นเลยนะฮะแต่ก็ต้องมาดูก่อนนะว่าสายวิ่งตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนสายได้หรือเปล่านะผมเพราะมีถึง4 skill เลยนะผมแปลว่ามันน่าจะต้องมี mechanic อะไรสักอย่างมาให้เล่นแน่นอนนะฮะ แต่ส่วนใหญ่นะผมรูปแบบ skill จะเป็น skill ที่มีการซัดปิวหรือ knockback แทบจะทั้งหมดเลยนะผมมีการปล่อยแบบเป็นวงกว้างด้วยนะฮะซึ่งรูปแบบก็น่าจะคล้ายๆกับสายโล่เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ก็ต้องรอไปดูกันอีกทีนะผมในวันเปิดตัวของมันจริงๆนะผมพร้อมกับ trait ตัวละครเลยนะว่าตัวละครตัวนี้จะสุดได้ขนาดไหนนะครับผม